มามาดูกันอีกชนิดหนึ่ง กีฬาทุกประเภท การทรงตัวเป็นเรื่องใหญ่ บรรพบุรุษของเราก็ไม่ได้ล้าสมัยนะครับคนไทยก็เล่นการทรงตัวนี้มานานขาโถกเถกหรือไม้ขายังหรือเดินไม้สูง เนี่ยกีฬาชนิดนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า ต้องฝึกการทรงตัว อำนาจบังคับตัว แล้วก็ความสัมพันธ์ของ มือเท้า อวัยวะทุกส่วน ก็อยู่ในใน ในกีฬาชนิดนี้ แต่สิ่งที่เราได้ โดยสังเกตให้ดีนะครับ กีฬาชนิดนี้ช่วยพัฒนาบุคลิกภาพ ของเด็กได้เป็นอย่างดีให้สังเกต ถ้าเขาเดิน ทรงตัวไม่ตรงก้าวไม่มั่นคงไม่เป็นจังหวะจากโคนเข้าไปไม่ได้แล้วครับ แต่คนที่เดินได้นั้นจะต้องทรงตัวดีแล้วก็สง่างาม แล้วก็ ไปอย่างมั่นคง วางความ ยาวของก้าวเหมาะสม จึงจะไปได้ดีนี่เป็นลักษณะเห็นว่ากีฬาไทยชนิดนี้สามารถพัฒนาบุคลิกภาพ ของคนได้ดี